สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทีมตั้งรับใน PVP นั่นเองนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับในปัจจุบันนี้ meta นะครับผมซึ่งเป็น meta อัดหน้าป้อมเองทำให้ทางด้านของตัวบินนั้นเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่ตัวอย่างอาดัมเข้ามานะผมพอ meta อัดป้อมเริ่มต้นขึ้นครับตัวอย่างตัวบินต่างๆนานาเนี่ยทุกๆตัวเลยผมก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในเกมตั้งรับมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูระดับ top ตำนานกันก่อนดีกว่านะครับผมมาครับไปดูกัน มาดูกันเลย ดูกันก่อนนะครับผมคนแรกไหนดูตีหนุ่มหน่อยซิคนแรกโอ้โหใช้ตัวบินตัวใหม่ซะด้วยนะครับผมเป็นตัวธาตุไฟนะครับอาริสนั่นเอง ก็ใครอยากใช้ตัวไหนก็ไม่มีปัญหานะครับผมอันนี้ก็มาดูเป็นตัวอย่างกันก่อนเฉยๆนะครับว่าเขายังใช้ตัวบินในเกมตั้งรับด้วยนะผมในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมอย่างมากครับในตอนนี้นะครับผมดูทีมต่อไปครับคุณริต้าใช้หรือเปล่าโอเคใช้อาริสเหมือนกันนะผมเป็นตัวบินตัวใหม่ธาตุไฟนะครับเกียร์ก็คล้ายๆกันเลยนะผมแต่ต่างกันแค่ช่องสุดท้ายนะครับผมช่องสุดท้ายนี้ไซส์อะไรอ๋อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่2จุดนะครับผมสำหรับคุณริต้าอ๋อโอเคช่องกลางเขาใส่รถคูราเจอร์โคราเกียกับคุณตีหนุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเขาก็เลยจำเป็นต้องใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่ช่องสุดท้ายเสริมเข้าไปนะครับผมโอเคต่อมานะครับผมมีอีกไหมไหนดูหน่อยสิคุณใจยงโอเคตัวบินใช้กบนะบินแล้วโอ้ใช้2ตัวเลยทีเดียวโอ้โหอลิสบินก็ใช้โอเค ว้าวโอ้โหใช้ถึง2ตัวกันเลยทีเดียวคุณเทสึครับไหนดูซิโอ้มีไหมเนี่ยคุณเทสึโอ้มีเหมือนกันด้วยโอ้โหระดับตำนาน top ที่อยู่ในช่วง top 10อันดับแรกนี่ใช้กันทุกทีมเลยนะครับเนี่ยว้าว โอ้ น่าจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงใช้กันนะครับผมโอเคชิงเงโตะครับผมคนนี้ก็ใช้กบน้ำบินโอ้ใช้2ตัวเลยด้วยใช้โคนี่ไฟบินตัวใหม่อีกด้วยนะครับผมเกียร์ก็ไม่ค่อยต่างกันมากครับอาจจะปรับเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆแล้วแต่คนไปนะครับผม เราก็จะมาพูดถึงนะผมว่าทำไมนะครับตัวบินถึงเข้ามามีบทบาทใน meta อัดหน้าป้อมนั่นเองนะครับผมจากที่เราเห็นกันไปนะครับว่าทีมในระดับ top เนี่ยแบบว่าใช้ทีมที่มีตัวบินกันหมดเลยนะครับในทีมตั้งรับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างคร่าวๆกันสักหนึ่งทีมละกันของคุณตีหนุ่มก็ได้นะครับผมทีมปกติเนี่ยก็ใช้เป็น damage แสง2ตัวครับผมแล้วก็ป่วนเป็นเอ็ดเวิร์ดแสงกับคูนี่สล็อตเสริม stun นะครับผมแล้วก็เสริม stun ด้วยทนายบวกเงานั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ตัวบาวมายากลในการดันหน้าป้อมอัดหน้าป้อมแทนตัวของอาดัมนะผมสำหรับคนที่มีเพื่อที่จะได้ combo ตัวหนืดนั่นเองครับผมสำหรับลีกระดับ top ครับอย่างเราไม่มีไม่ได้ปั้น max เกียร์ไม่ได้โหดเนี่ยผมแนะนำไปใช้อาดัมจะคุ้มค่ามากกว่าครับตัวบาวมายากลเนี่ยถ้าไม่ได้ปั้น max นะผมแล้วก็เกียร์ไม่ดีเนี่ยจะใช้งานได้ลำบากมากครับความเก่งกาจของมันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะผมประสิทธิภาพจะไม่ได้สูงสุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่เกียร์แบบว่าปล่อยออกมาตายด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านของ last attack นั้นมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะผมเวลาเรียกออกมาตายเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้แร่เราไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับผมไม่คุ้มค่ากับการใช้แน่นอนครับสำหรับเกียร์เซตที่แบบว่าเรียกออกมาตายนะครับผมก็ใครใช้อยู่ก็กลับไปคิดกันใหม่ได้นะครับผมส่วนตัวอื่นก็ใช้เอลซ่า reset skill นะครับผมบวกกับรูเดียสหยุดเวลา 5 วิ combo กับตัวหนืดนั่นเองแล้วก็เอาชินจังมาทำ damage ธาตุน้ำที่มีดาบน้ำติดมาด้วยนั่นเองนะครับผมแถมบางทีก็ยังอาจจะติดเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเสริมเข้าไปอีกด้วยนะครับผมไม่ได้เน้นทาง combo ความสามารถเปิดมากสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าใช้ตัวหนืด2ตัวครับแล้วก็ใช้ตัดแร่2ตัวนั่นเองครับผมจะติดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนั่นเองครับแต่ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะทำให้ติดทางด้านของตัวหนืดมากกว่านะผมเพราะว่าใส่ลด cooldown ranger ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมไหนดูซิเหลือ 4.5 วิครับแล้วก็ตัวบาวมายากลเหลืออยู่ประมาณ 2 วิกว่าๆนะครับผมส่วน combo แร่หนืดนะครับไหนดูซิโอ้เหลือ 2 วิกว่าๆเช่นเดียวกันครับเพื่อ stun ออกมาป่วนบ่อยๆนั่นเองครับแล้วก็ damage จากบาวร็อกครับผมเหลือ 2 วิโอ้โหแสดงว่าอาจจะเน้นทางใดทางหนึ่งก็ได้นะผมแต่ว่าเขาอาจจะต้องการให้ติดทั้ง2ฝั่งครับไม่ว่าตัวหนืดหรือแร่หนืดนะครับผมไม่ได้โฟกัสอะไรอย่างหนึ่งมากติดก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นั่นเองครับผมเขาโฟกัสไปที่การยัดหน้าป้อมเพื่อให้จบเกมได้เร็วมากที่สุดนั่นเองนะครับผมส่วนตัวบินนั้นเอามาทำไมนะผมเข้าถึงประเด็นหลักกันเลยดีกว่าตัวบินนั้นเขาเอามากดดันทางภาคอากาศหรือภาคการบินนั่นเองนะผมเพื่อที่จะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยจะต้องเอาตัวการบินมาด้วยนะครับในทีมบุกนั่นเองนะครับผมทำให้เสียตำแหน่งไป1ตัวฝั่งตั้งรับเนี่ยก็เสียตัวบินไป1ตัวเช่นกันครับ1ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมทำให้แบบว่ารู้สึกมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับผมในการตีแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะทีมบุกหรือทีมรับเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องเสียช่องหนึ่งให้ไม่ตัวการบินก็ตัวบินนะผมบางทีมเนี่ยใส่ทีมตั้งรับด้วยตัวการบินด้วยซ้ำนะครับผมการที่ฝั่งตรงข้ามเอาตัวบินมายัดป้อมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวบินเนี่ยใส่มาแล้วผมกดดันทางภาคอากาศเนี่ยจะใช้งานได้ดีมากครับในปัจจุบันนี้เพราะว่า meta ของเราเนี่ยเป็น meta ยัดหน้าป้อมนะครับพอดันไปถึงหน้าป้อมได้เนี่ยนอกจากภาคพื้นแล้วถ้าภาคอากาศเราตีป้อมด้วยเนี่ยจะเป็นการบังคับให้ฝั่งศัตรูเนี่ยรีบใช้ item อย่างรวดเร็วครับไม่ว่าจะเป็นพายุหรืออมตะนะผมเพราะว่าเลือดป้อมเขาลดลงไปด้วยนั่นเองนะครับผมเลยเป็น meta ในปัจจุบันนี้ครับที่นิยมเอาตัวบินมาใส่ในทีมตั้งรับนั่นเองนะครับผมหลายๆคนใครมีตัวไหนเนี่ยก็หยิบนำมาใช้กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเอ็ดเวิร์ดบินนะครับผมหรือว่าโคนี่ธาตุไฟตัวใหม่หรือว่าจะเป็นกบน้ำบินก็ตาม หรือแม้แต่แม่มดบินก็ได้นะครับผมสำหรับแม่มดบินธาตุมืดตัวใหม่นั่นเองครับผมถือว่าใช้ได้ครบทุกตัวเลยนะครับผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยพวกเซลลี่ไหวพริบบินนั้นก็ตัดทิ้งได้เลยครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้จริงครับแนะนำแค่ใน guild war เท่านั้นส่วนตัวอย่างพวกโคนี่บินธาตุแสงครับผมตัวนั้นนี่ต้องปั้น max ครับถึงจะใช้งานได้ดีถ้าไม่ max เนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ม่องเท่งครับผมเซลลี่หิมะเนี่ยตีแป๊บเดียวตายเลยนะผมเพราะว่ามันแพ้ทางธาตุกันนั่นเองครับส่วนตัวปกติเนี่ยเอ็ดเวิร์ดบินผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าแพ้ทางเซลลี่หมากรุกอย่างหนักนั่นเองครับเพราะว่าธาตุมันตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับผมส่วนตัวที่แนะนำมากที่สุดก็คงจะเป็นกบน้ำบินนะครับเพราะว่าตัวที่ชนะทางธาตุเนี่ยก็จะเป็นมูลผีจีนเท่านั้นแล้วก็ไม่ค่อยนิยมนำมาใช้ในทีมตั้งรับด้วยเพราะว่ามันตายค่อนข้างที่จะง่าย status มันเก่าแล้วนั่นเองครับสำหรับตัวมูลผีจีนนั่นเองครับฉะนั้นกบน้ำบินยังคงเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากที่สุดในตอนนี้ครับสำหรับตัวบินส่วนตัวโคนี่ตัวใหม่นะผมก็นำมาใช้ได้ครับมันเสมอทางธาตุกับเซลลี่หมากรุกน่าจะตายได้ยากอยู่นะครับผมแล้วก็ที่คนต่างๆเนี่ยพวกระดับท็อปนำมาใช้กันเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมี buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับแถมยังมีต้าน skill กับหลบ skill ให้ตัวมันเองอีกด้วยทำให้ตัวนี้เนี่ยเคลื่อนที่ได้ไวครับผมแล้วก็ตายได้ยากครับทั้งหลบ skill แล้วก็ต้าน skill แถมถ้าใส่ทั้งด้านของหลบหลีกเสริมเข้าไป 100% แบบนี้แล้วด้วยนะผมบอกได้เลยว่ายืนกันยาวๆครับเขาก็เลยนำตัวใหม่มาใช้นั่นเองนะครับผมถือว่ามีข้อดีมากกว่ากบน้ำบินตรงจุด skill buff นี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกบน้ำบินกันสักหน่อยครับคุณใจโยงเมื่อกี้ใช้ใช่ไหมครับโอเคนี่ครับ skill ที่1ครับ skill buff มีหลบ skill แล้วก็หลบหลีก buff ช่วยครับผมอันนี้ก็ยังคงดีครับแต่ว่ายังไม่เท่ากับตัวของโคนี่ตัวใหม่ครับเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันมี buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ช่วยทำให้ตัวบินเราไปถึงหน้าป้อมของเขาได้เร็วมากที่สุดแล้วก็ตีป้อมบีบบังคับให้เขารีบใช้ item ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผมก็แตกต่างกันตรงนี้ครับแล้วแต่คนเลือกใช้แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยหลีกระดับปกติอย่างเราเนี่ยผมแนะนำแค่กบน้ำบินก็เพียงพอนะครับผมใครใช้โคนี่บินก็แล้วแต่นะครับผมขึ้นอยู่กับเกียร์ด้วยนะครับผมสำหรับเกียร์ฟรีสำหรับตัวบินผมก็เคยอธิบายไปแล้วก็ขอบอกอีกหนึ่งครั้งละกันนะผมก็จะเป็นทางด้านของเกียร์ปืน Planet Sniper รองเท้าแล้วก็ทางด้านของนาฬิกานั่นเองครับสำหรับเกียร์ฟรีใครที่มีเกียร์ที่ดีขึ้นเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนตามกันไปนะครับผมถ้าผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเซตเดียวกับตัวซารีแม่มดที่ผมใส่อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูซารีแม่มดกันสักนิดนึงครับที่ผมใส่อยู่ นี่ครับผมซารีมดที่ผมใส่อยู่เซตนี้ครับผมแนะนำเลยครับยืนอึดแล้วก็ใช้งานได้ดีแน่นอนครับผมเป็นปืนเลียวนาดกางเกงเลียวนาดแล้วก็นาฬิกานั่นเองครับผมปืนเลียวนาดเนี่ยมีทั้งพลังโจมตีกายถึง2ช่องเลยทีเดียวครับสำหรับสายว่องไวเราใส่เสริมเข้าไปได้แล้วกางเกงเนี่ยเราสามารถใส่หลบหลีกเข้าไปเสริมได้1จุดครับและสุดท้ายครับนาฬิกาก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับหลบหลีกเสริมเข้าไปนั่นเองครับ ตัวของแซลลี่แม่มดเนี่ยก็จะมีทางด้านของใช้ skill ด้วยครับหลบ skill ต้าน skill แล้วก็ทางด้านของหลบหลีกเกิน 100% แถมยังวิ่งไวอีกด้วยครับค่อนข้างที่จะ status ครบเครื่องกันเลยทีเดียว ถ้าจะให้ดีเนี่ยไม่ควรมีทางด้านของอัตราการใช้ skill ซะด้วยซ้ำนะผมแต่ว่ามันติดมาในปืน sniper ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าใส่ไปแล้วกันครับผมตัวบินที่ดีเนี่ยจะต้องทำให้ skill มันออกน้อยที่สุดครับเพราะว่าการออก skill แต่ละหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำให้ตัวบินเนี่ยหยุดบินไปนะครับผมทำให้บินไปถึงป้อมฝั่งเขาได้ช้าและกดดันได้ช้านั่นเองนะผมนี่ก็เป็นข้อเสียของการใส่อัตราการใช้ skill ให้กับตัวบินครับแต่ว่าถ้าเป็นปืน sniper ก็ไม่เป็นไรครับผมยังพอจะยอมรับการใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้เล็กๆน้อยๆผมสำหรับการใช้ทางการบินผมไม่ว่าจะเป็นทีมบุกหรือทีมตั้งรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับผมเหตุผลก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย